สวัสดีค่ะ
ครับพี่กบครับ พูดถึงผีเสื้อสลับลายหน่อยครับพี่กบ ละครเรื่องนี้เนี่ยในการควบคุมดูแลของพี่กบเนี่ยยากง่ายยังไงบอกคุณผู้ชมหน่อยครับต่างกับโปรเจกต์อื่นๆอย่างไรแบบ
ค่ะก็อยากจะฝาก ละครเรื่องผีเสื้อสลับลายด้วยนะคะในการทำงานเรื่องนี้ตอนแรกน่ะคือกบได้รับโจทย์มาก่อนนะคะพอโจทย์มาปุ๊บเนี่ยกบก็ต้องมาวางรายละเอียดตามขั้นตอนว่าคือโจทย์ค่อนข้างยากเหมือนกันนะคะยากเหมือนกันเพราะโจทย์เราหนึ่งเป็นละครเย็นพอเป็นละครเย็นทางช่อง7ปุ๊บเนี่ยในแนวของกบ ผู้ใหญ่ก็จะมองว่าปภัสราโปรดักชั่นต้องแนวดราม่าเท่านั้น ทีเนี้ยพอในครั้งแรกเลยอ่ะกบไปอ่านแล้วเพราะอันนั้นมันเป็นบทประพันธ์นะคะเป็นของคุณชูวงเนี่ยเสร็จพอเราอ่านเสร็จแล้วแบบ โดยโทนเรื่องจริงๆต้องบอกว่าเรื่องผีเสื้อสลับลายโทนเรื่องเขาจะกุ๊กกิ๊ก ไม่มีดราม่า ไม่มีดราม่าเท่าไหร่นะคะ เราโจทย์เนี่ยยากตั้งแต่เริ่มต้นแล้วค่ะพออ่านเสร็จเราก็นั่งโอ้โหทำไมยากจังเลยสำหรับกบตอนนั้นนะเพราะปกติคือที่ผ่านมากบทำกับช่องแนวดราม่าก็จะเป็นหมายถึงว่าเราพล็อตเรื่องเองหรือเวลากบหาเรื่องก็จะต้องเป็นเรื่องที่สไตล์ดราม่าในแนวของกบเองที่ถนัดใช่ไหมคะอันเนี้ยมาแล้วเราก็ต้องมานั่งคิด ความยากของคือต้องมานั่งคิดว่าเราจะทำเรื่องนี้ยังไงให้ตอบโจทย์กับคนดูแล้วโดยเฉพาะช่วงเวลา เพราะของเราเป็นละครเย็นนะคะ ก็นั่งคิดเป็นโจทย์ยากมาก็คิดว่าเอ๊ะงั้นเราต้องเพิ่ม เราจะต้องเพิ่มยังไง พอเสร็จแล้วพอเราคุยแล้วเราจะเพิ่มจริงๆแล้วในตัวละครหลายตัวในเรื่องนี้คือเพิ่มเยอะ คือเพิ่มตั้งแต่พ่อนางเอก นะคะเพิ่มตั้งแต่เพิ่มยายขึ้นมานะคะแล้วก็เพิ่มบทบาท อย่างพี่สาเพิ่มบทบาทพี่ไตรเพิ่มบทบาทมาคือตัวของคู่สองแล้วก็เพิ่มพ่อแม่ ในบทบาทเข้าไปคือในตามอาจริงๆคือแทบจะไม่มี ตรงนี้คือใส่ไปว่าให้เป็นโจทย์เลยว่าครอบครัวนี้เป็นยังไงครอบครัวนี้เป็นยังไงครอบครัวนี้เป็นยังไงแล้วก็เอ๊ะอยู่ๆแล้วเราจะใส่ดราม่าอะไรขึ้นโจทย์มายากอีกเราถึงบอกพอเพิ่มยายขึ้นมาว่าให้มันมีสตอรี่ดั้งเดิมขึ้นมาว่าทำไมมันถึงต้องสลับคน มันเลยถึงให้โจทย์มาจูนกับตัวบทประพันธ์ผีเสื้อสลับลายอย่างเงี้ยค่ะ พอเราเกลี่ยเสร็จปุ๊บเราก็ต้องกลับมาคุยกับทางช่องด้วยอะค่ะว่าต้องเรียนกลับไปเรียนหาถึงเจ้าของบทประพันธ์ว่าเราขอเพิ่ม เพราะไม่งั้นไม่ได้นะเราบอกถ้างั้นก็ขออนุญาตเพิ่มในส่วนตรงนี้นิดนึงในส่วนตรงนี้หน่อยหนึ่งคือเพิ่มให้ความเข้มข้นของละครเพราะมัน30ชั่วโมงอะ มันไม่ได้แป๊บเดียวมันไม่ได้เป็นซีรีส์8แบบ8 9ตอนจบอย่างเงี้ยค่ะนี่ก็พอคุยเสร็จแล้วเราก็เริ่มทำบทไล่เรียงไปเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยนี่อันเนี้ยพอเสร็จเรียบร้อยแล้วความยากง่ายตอนนี้พอมาเริ่มวางนักแสดง เราก็ต้องเลือกอีกอะคนไหนที่เล่นดราม่าได้ร้องไห้เก่งเพื่ออะไรเพื่อจะต้องไม่เสียเวลาในการทำงานของเราด้วยไงคะก็ต้องเลือกว่านั่งดูนั่งค้นหานักแสดงพระเอกนางเอกตัวรอบนี้เป็นยังไงบ้างก็เป๊ะทุกอย่างก็เป๊ะลงตัวมาทีนี้ก็เหลือเฉพาะเรื่องทำงานเพราะเรื่องทำงานเนี่ยผมก็เลยมองว่าถ้าเราได้เลือกนักแสดงที่เขาเป็นนักแสดงมืออาชีพจริงๆเนี่ยเราก็ไม่ต้องห่วงในการเล่นเพราะฝีมือเขามาเต็มที่ที่เหลือกบก็จะมาเพิ่มใส่ detail เล็กๆน้อยๆให้เป็นเกรดอะจริงๆแล้วเรามองว่าโดยภาพและอาต้อยกับพี่เอ๋เนี่ย และนักแสดงเนี่ยเขามีความพร้อมมาละแต่เวลากบอยู่หน้ามอนิเตอร์หรืออะไรเงี้ยกบมีความรู้สึกว่าเขาได้มากกว่านี้ อย่างเช่น บางคนเนี่ยแบบร้องได้อะแต่มันยังไม่สวยอะ คือเป็นอะไรที่เป็นกบเสียงที่แม่เหมียวก็จะบอกว่าขอเราบอกถ้าคำพูดนี้ขอน้ำตาไหลได้ไหมอย่างเงี้ยคือกบเลยมองถึงความสวยงามความ smooth นั่นคือเรื่องของภาพแต่ตรงนี้ถึงบอกว่าจะทำงานช้าจริงๆแต่นักแสดงเนี่ยเขาทุ่มเทมากค่ะเขาทุ่มเทแล้วก็เขาตั้งใจพอถึงทำงานมันก็เลยไม่ค่อยยากแล้วก็วุ่นวายเท่าไหร่อะค่ะ
ครับ พี่กบครับ มันเหมือนจะแบบว่าเปลี่ยนพี่กบไปพอสมควรนะครับสำหรับผีเสื้อสลับลายแบบว่าเหมือนเราต้องแบบเหมือนเราถนัดในมุมที่เราถนัดแบบ ความดราม่าอะไรตรงเนี้ยแล้วเหมือนกับเราต้องมาเปลี่ยนเป็น
ค่ะ
feel แบบมันเหมือนจะมี comedy ด้วยนิดหน่อยหรือเปล่า
ใช่ค่ะใช่ใช่
ใช่แล้วมัน บอกคุณผู้ชมหน่อยว่า มันปรับเยอะไหมตรงนั้น
คือถามว่าปรับเยอะไหมอะค่ะ พอสมควรเพราะว่าหนึ่งคือโดยละครภาพของโจทย์ละครเย็นอยู่แล้วเนี่ยค่ะคือปกติเราจะต้องเน้นเรื่องครอบครัวเรื่องเด็กเรื่องผู้ใหญ่อย่างที่กบก็ต้องเพิ่มเจ๊ยูนก็คือพี่โก้เข้ามา คือเพิ่มขึ้นมาเพื่อให้มันมี comedy คือไม่งั้นอะคนดูมันจะเครียดอะ คือตอนเย็นทำไมมันเครียดอย่างนี้มันอย่างงู้นเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นอะเราจะใส่ความ comedy ตรงนี้เข้าไปนิดนึงความ comedy ของตัวเจยูนที่เจอกับตัวพระเอกกับน้องชายแล้วก็ความ comedy ของตัวนางเอกกับน้องชาย เป็นความน่ารักเป็นความกุ๊กกิ๊กเพราะเรื่องนี้พระเอกกับนางเอกเขาเป็นคู่กัดกัน มันก็เลยจะไม่มีกุ๊กกิ๊กส่วนคู่อื่นไม่ต้องพูดถึงค่ะไม่มีเลย นี่ไงก็ถึงบอกคู่อื่นไม่มีเลยครอบครัวนี้ก็ดราม่าครอบครัวพี่นุกอย่างเงี้ย ก็มีดราม่าทางชีวิตตามหาลูกอย่างเดียวครอบครัวบ้านพระเอกก็แตกแยกกันลูกก็มาอยู่อย่างเงี้ยผมถึงบอกว่ามันมาแต่มาไม่เยอะในแนวของกบนะคือมาไม่เยอะเราถึงมีความรู้สึกว่าแต่เราก็ไม่อยากให้คนดูเครียดอ่ะคือเราเลยต้องใส่เนี่ยไอ้เจ๊หงเข้าไปนิดนึงว่าเจ๊ยูนของเราเนี่ยตัวนี้พี่โกก็จะพูดว่าเขาว่าเจ๊ยูนนะเขาไม่ใช่เจ๊หง <laughs> เพราะเจ๊หงกำลังดัง <laughs> แล้วก็เลยบอกว่า แต่เขามามันเลยทำให้ละครเรามีสีสัน ไอ้ความกุ๊กกิ๊บความ comedy เนี่ยเลยทำให้ละครมีสีสันขึ้นมามันก็เลยเป็นความน่ารักผสมผสานกลมกลืนกับทั้งเรื่อง ค่ะ
ครับพี่กบครับท้ายสุดและสุดท้ายแล้วครับผม ฝาก ละคร ผีเสื้อสลับลายหน่อยครับให้กับแฟนๆติดตามกันได้วันไหนเวลาเท่าไหร่
ค่ะ
ยังไงเชิญเลยครับ
ได้เลยค่ะยังไงก็กบก็ขอฝากผลงานของกบด้วยนะคะปภัสราโปรดักชั่นนะคะมาแน่นอนความดราม่าไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอนนะคะผีเสื้อสลับลายนะคะช่อง 7 HD นะคะจันทร์ถึงศุกร์นะคะเวลา 19 นาฬิกาเป็นต้นไปและที่สำคัญอยากจะบอกด้วยนะคะว่าถ้าคุณได้ดูไปเรื่อยๆคุณจะรู้ว่ามีอะไรที่น่ารักมีอะไรที่กิ๊บเก๋แล้วมีอะไรที่จะเขาเรียกว่าเสริมสร้างเกี่ยวกับสถาบันครอบครัว Family อะไรอย่างเงี้ยคุณจะได้บทในละครเรื่องผีเสื้อสลับลายและที่สำคัญเรามีเกมให้คุณเล่นด้วยนะนั่นก็คือว่าเราจะมีกระเป๋าลายผีเสื้อแจกแต่อยากจะรู้ว่าเราจะแจกยังไงต้องติดตามได้ค่ะ
ครับพี่กบขอบคุณครับบ๊ายบายครับ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย